สวัสดีครับ สวัสดีคอบอลทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับพี่เข้มทางบอลนะครับผมก็พร้อมมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในค่ำคืนนี้นะครับแต่อย่าลืมว่าใครที่อยากจะมาเป็นครอบครัวเดียวกันทางเข้าอยู่หน้าช่องเลยนะครับและใครที่มีความคิดเห็นยังไงนะครับผมคอมเมนต์เข้าพูดคุยกันได้เลยนะครับผมแล้วก็อีกอย่างนะ2 ทุ่มตรงนะผมเรามีไลฟ์สดพูดคุยกันฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับก็มาดูเรื่องแรกก่อนนะครับผมก็เป็นเรื่องเจากันเซโร่นั่นเองนะครับผมตอนนี้ก็เป๊ปตัดสายใยเรียบร้อยแล้วนะผมก็บอกว่าฤดูกาลนี้ต้องย้ายนะเพราะว่าในเรื่องการปรับตัวของเขาอาจจะไม่ค่อยดีนักนะผมเป๊ปไม่ชอบใครที่ทำตัวเป็นคลื่นใต้น้ำนะผมก็ทำให้ทางเป๊ปเนี่ยก็พูดตามตรงเลยว่าคือไม่เอาแล้วนะครับผมสำหรับเจากันเซโร่นะผมในการที่เขาควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ค่อยได้นะครับผมมันหลายๆอย่างนะผมมันทำให้เกิดผลกระทบกับทีมมากเกินไปนั่นเองนะครับผมก็ต้องมารอลุ้นเหมือนกันว่าเจากันเซโร่จะย้ายไปทีมไหนนะครับผมก็เป๊ปเขามาพูดออกเลยนะว่าย้ายไปแมนยูก็ได้นะครับผมแต่ต้องย้ายนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ร้ายแรงเหมือนกันเพราะว่าเจากันเซโร่ก็เป็นนักเตะคนหนึ่งนะผมที่ศักยภาพดีมากๆนะก็ต้องยอมรับว่าในการเติมเกมรุกของเขาก็ถือว่าทำได้ดีนะผมแต่ในเรื่องแท็กติกใหม่ของเป๊ปเขาอาจจะยังไม่เข้าใจแล้วก็ในเรื่องบอลโลกด้วยนะครับผมที่เขาไม่ได้ลงเป็นตัวจริงหลายๆนัดนะครับผมเขาลงไปก็แพ้อย่างเงี้ยมันก็ทำให้เขาอาจจะแบบว่าไม่พอใจจุดนี้แล้วก็ควบคุมตัวเองไม่อยู่นั่นเองนะครับ แล้วมาดูเรื่องที่2นะครับผมก็คือแบร์โดซิวานั่นเองนะครับผมที่ว่าเขาจะย้ายไปทีมไหนแต่ส่วนตัวเขาเองนะครับผมก็อยากจะมาโลดแล่นในบอลยุโรปอยู่เหมือนเดิมนะผมยังไม่ได้ไปอยากจะไม่ว่ายังไม่อยากไปซาอุเท่าไหร่นะครับผมถามว่าไปซาอุเนี่ยได้เงินเยอะจริงนะผมแต่เขาก็ต้องการประสบความสำเร็จกับชีวิตตัวเองให้ได้มากกว่านี้นะครับผมโดยการที่สร้างชื่อตัวเองให้เป็นตำนานให้ได้โดยมีข่าวอย่างหนามากนะผมกับปารีสแซงต์แชร์แมงเพราะปารีสเขาก็อยากได้นะผมแต่ในเรื่องการบรรลุข้อตกลงกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยอาจจะยากหน่อยเพราะว่าอาจจะยื่นข้อเสนอมาน้อยเกินไปนะครับผมเพราะว่าศักยภาพของทางแบโดมันไม่ใช่แบบว่าเขามันพูดได้เลยว่าเป็นตัวแทนเดบอยได้นะครับผมในบางนัดที่เราเห็นได้ชัดเจนว่าแบโดเนี่ยก็ทั้งคุมเกมได้จ่ายบอลได้แอสซิสต์ได้จบสกอร์ได้ก็ทำได้ทุกอย่างเลยนะครับผมในการที่เสนอค่าตัวมาอาจจะยังไม่เพียงพอสำหรับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะผมและก็ต้องมารอลุ้นกันต่อไปนะผมว่าทางแบโดจะย้ายไปทีมไหนนะครับส่วนคนสุดท้ายนะครับผมอย่างอิลคายกุนโดกันนะครับผมก็บรรลุข้อตกลงกับบาร์เซโลนาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็เหลือแค่งานเปิดตัวแล้วนะครับผมก็สัญญาของอิลคายกุนโดกันนะครับผมก็ยาวไปถึงปี 68 นะครับผมก็อีกใช่ว่าสัญญายาว 2 ปีนั่นเองนะครับก็ต้องมารอลุ้นกันว่าจะไปโชว์ฟอร์มโดดเด่นในทางลาลิกาสเปนได้ไหมนะครับผมกับทีมเจ้าบุญทุ่มเพราะว่าหนึ่งคือบาร์ซ่านะครับผมก็มีโค้ชอย่างชาบี้นะผมที่เคยเป็นเขาเรียกว่าลูกพี่ลูกน้องกับทางเป๊ปกวาร์ดิโอลานะผมอาจจะได้แท็กติกดีๆอาจจะย้ายไปและลงเล่นเป็นตัวจริงได้เลยนะครับผมก็ต้องมารอลุ้นกันว่า ผลงานของทางอิลคายกุนโดกันที่อยู่บาร์ซ่าแล้วจะดีขึ้นไหมนะครับอันนี้ก็ข่าวอัปเดตของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เล็กๆน้อยๆนะครับผมใครที่คิดว่า 3 คนนี้ไปแล้วจะรุ่งไหมนะครับผมก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลย และใครที่เป็นแฟนเรือใบนะผมฝากกดไลค์กดหัวใจกันด้วยนะครับแล้ววันนี้เรามาจัดให้ก็เป็นคู่สาธารณรัฐเช็กนะครับผมเจอกับทางอังกฤษนั่นเอง คู่นี้นะครับผมเป็นบอลU21ทั้งคู่นะครับมาดูสถิติของทางเช็คหน่อยดีกว่านะผม5นัดหลังสุดทุกรายการของเขาเนี่ยก็ถามว่าดูดีไหมเพราะว่ายังเก็บชัยชนะใครไม่ได้เลย เสมอไป 3 แพ้ไป 2 นะครับกับการกับทางอังกฤษที่ฟอร์มโดยรวมนะผมชนะ 3 แพ้ไป 2 เหมือนกันแพ้กับญี่ปุ่นนะผมแพ้โครเอเชียก็เป็นบอลกระชับมิตรนะแต่ถ้ามองในเรื่องสถิติคู่นี้นะผมที่เคยเจอกันมาก็อังกฤษนะผม3นัดหลังสุดชนะทุกนัด และวันนี้อังกฤษเปิดมาเพียงแค่ 1 ประตูทุกอย่างนะครับผมคือเสมอตัวแต่ถ้ามาหลุดประตูที่ 2 เมื่อไหร่ยิ้มหวานกันเลยทีเดียว นัดนี้ผมเลยมองว่าอังกฤษน่าจะจบได้มากกว่านะผมขอแค่ 2 ประตูไม่น่ายากสำหรับอังกฤษมองไปที่อังกฤษได้เลยนะครับแล้วไปดูคู่ที่ 2 ที่ผมจัดให้นะผมเป็นฝรั่งเศสกับทางอิตาลีนั่นเองนะครับฝรั่งเศสนะผมฟอร์ม5นัดหลังสุดทุกรายการเนี่ยดูก่ำมากนะผมเก็บชัยชนะได้เพียงแค่นัดเดียวเสมอไป 3 และแพ้ไป 1 กลับกันนะผมก็ทางอิตาลีที่ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ไป 2 อิตาลีดูส่งกลางๆนะแต่ฝรั่งเศสดูแย่ แต่ถ้ามองเรื่องสถิติคู่นี้ที่เคยเจอกันนะผมส่วนมากมักจะจบเสมอกันนะผมเจอกันมา 5 ครั้งเนี่ยเสมอไป 3นะผมเป็นทางฝรั่งเศสชนะ 1 และอิตาลีชนะ 1 นะครับแต่ถ้าให้มองโดยรวมนะผมก็ต้องบอกเลยว่าอิตาลีนะผมเขาได้เปลี่ยนแท็กติกใหม่ในเรื่องเกมรุกที่ดูดีมากยิ่งขึ้นนะผมทั้งชุดเล็กชุดใหญ่เลยกับกันกับฝรั่งเศสที่มีดีในเรื่องเกมรุกอยู่แล้วแต่เกมรับแอบดูมีปัญหานิดๆนะผมนัดนี้ผมเลยมองว่าน่าจะเปิดเกมแรกใส่กันอย่างมันแน่นอนและนี้ให้มองไปที่สกอร์สูงได้เลยนะครับวันนี้ก็คัดไปเน้นทั้งหมด 2 คู่นะครับผมแต่อย่าลืมว่าใครมีความคิดเห็นไงคอมเมนต์เข้าพูดคุยได้เลย ใครที่อยากจะมาเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันทางเข้าหน้าช่องนะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดหัวใจให้กันด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ